อ่าถึงโป่งน้ำร้อน
เย
ท่าปายแล้วนะ
้
ยังอยู่ที่อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังอยู่นะ ไปเลย
ห้วยน้ำดัง ห้วยน้ำร้อน
ทางเข้าทางเข้า ทางเข้า
หน่วยพิทักษ์เบนหลัก
นี่ หน่วยพิทักษ์เบญหลัก บ่อน้ำพุร้อน ธรรมชาติ อุ้ยควันขโมงเลย มันร้อนจริงๆนะพ่อเนาะ เกิดขึ้นได้ยังไงอะ ดูดิ
จำไม่ได้แล้ว
ก็เขาเอาหม้อน้ำแข็งลาวามันสูง มันก็เลยทำให้น้ำร้อน
เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ลงมาจากดูนี่ฝั่งนี้ก็ได้เลย
น้ำร้อนไงก็ยังเป็นตะไคร่อยู่เลยเนาะ ดูดิควันขโมง พอได้เปิดรถให้นาวินยังอะ
ไม่ร้อน
ร้อนไหม ร้อนสิควันขนาดเนี้ย เขาตักน้ำร้อนตรงนี้อาบปะวะ
เขาจับให้
เอาดิ
ไปลง
เฮ้ยนาวะ
เดี๋ยวไปจับตรงนั้นมันมีให้จับอยู่
ร้อน ร้อนของจริง
ไป
ไป
ดีจะได้แช่
แล้วขอถ่ายรูปหน่อยรูปนี้
ใช่ก็ตายดิ
จะได้แช่ถุงน้ำร้อน
หน้าด่านนะทางเข้าโป่งน้ำร้อน หอบตลอดเลยหอบกำเริบ เดินแค่นี้มันก็เหนื่อยละ ชีวิต
น้องเขาไปห้วยไปอู่มา แล้วจะไป
<laughs>
เอาพ่อถ่ายรูป
เดี๋ยวอ่ะ
รูปตรงไม่ถ่ายวิดีโอ
อ่ะไป
ไป
จะฟังอีก
เอานาวิน อ่ะโอเคฉีกๆอันนาดินมองพ่อ หนึ่งสอง
<laughs> อย่าทำหน้าแบบนั้นดิ
โอเค เอามาเอาแม่เข้าไป
<laughs>
แม่เข้าไป
ว่ายอันน้ำเข้า
นะ
แม่เข้าไปเร็ว
เดินป่าเดินป่าเดินป่า นี่ทางเข้าโป่งน้ำร้อน น่าจะประมาณสองร้อยเมตรอะ ก็หอบเหมือนเดิม หอบกำเริบ ทริปนี้เน้นเดินจ้า เน้นเดินอย่างเดียวเลย โอ้โห เล่นน้ำอุ่นกันอย่างสนุก น้ำอุ่นไหม เออ อุ่นว่ะ น้ำไม่เย็นเลย ร้อนไหม ร้อนเหรอ
ลงใหม่ๆก็ร้อนแล้วครับ เป็นไง
หมูแกะ
ข้างนี้ก่อนไหม
ได้
ข้างนี้ก่อนไหม
สบายเลยเนาะโซนนี้
พี่มาสองข้างนั้น
น้ำ
แช่เท้ากัน
แต่น้องเขาไปทอดตั้งหมด
น้ำร้อน อ๋อ เขาไล่ระดับความร้อนไปสามสี่องศา สามสาม สามสอง
ถ้าพวกเราองศามันเขาจะคุมได้แล้วเนาะ
อืม
ต้มไทย
แช่ออนเซ็น แช่ออนเซ็นเหรอ ร้อนเหรอ
ร้อน โอ้
นวิน ร้อนไหม เหรอ
ไป
เดี๋ยวก็เย็นเดี๋ยวก็ร้อนเนาะใช่ไหม
แม่แช่ยังร้อนยัง
แช่แล้ว ร้อนอยู่
ยังไม่กลับอีกเหรอมากี่โมงแล้วเนี่ยตั้งแต่เช้าแล้วเหรอ นี่มาโอ๊ตมา
แม่เดินวนหน่อย
หืม
เดินไปทางนี้
แช่กันสบาย มีป้ายบอกนะ สามสิบสามองศา สามสิบสี่องศา แช่น้ำร้อน ไล่ระดับความร้อนขึ้นไปเรื่อยๆ โอ้โห ตรงนั้นยิ่งควันขึ้นเลย โป่งน้ำร้อนท่าปาย ร้อนขนาดไหน
ร้อนร้อนขนาดน้ำลวกอะแต่ไม่เท่า
เหรอ
น่าจะประมาณเออ
ประมาณแบบไข่สุกต้มมาม่าสุกเลยใช่ไหม
ไม่ใช่สามสิบเก้าองศามั้ง
เหรอ โอ้ โห โอ้ร้อนจีเลย ต้มมาม่าสุกเลยทีนี้ ดูควัน
ต้มไข่ดีกว่า อยู่เอาไข่ลงให้แม่ไข่คนนี่แหละแม่
เออ นู่นยิ่งตรงนู้นนุ่น สุกแน่นอน ใครตกไปสุกตาย
จริงเหรอหนูขอไปจับ
โอ้ร้อน ของแท้ว่ะ
อันนี้โคตรร้อนเลย
ไปดิ นะ มันเป็นน้ำร้อนธรรมชาตินะแบบ เกิดขึ้นได้ไงอะ
ขุดดินขุดดินดิ ขุดช่วยของ
ลาวามันร้อนขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ลาวาร้อน
หืม
ลาวาร้อนเจ็ดร้อยกว่าองศาเนี่ยแม่ลาวานี่เฮ้ยลงเป็นลาวา
อ๋อเหรอ เออ
ลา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 วา ชิคชิคชิคเกน
อีตรงนู้นยิ่งควันฟุ้งเลยนะร้อนจัด
อีลาวาชิคเกนเฮซิเดเฮลโอ้มามาชิคแม่เวงนั่นละเบล please จะให้เจ๊แบบแบบแบบ โคตรร้อนอะ
สัมผัสบรรยากาศใหม่ น้ำตกร้อน
น้ำตกซุปเปอร์ร้อน
ซุปเปอร์ร้อน
แต่ไม่ ต่อไปน่า หน้าโอเมก้าร้อนนะ
อืม
ไอ้ร้อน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 
ร้อนร้อนร้อนเหยียบเหยียบเหยียบ
เอาไปส่องวิ
ต้มมาม่าสุกไหมแต่
เออ อันนี้ได้สี่วิก็หลุดแล้วเหรอแม่
แล้วต้มมัน
อืม
เอาสักสามสิบวิ แม่ไป
อืม
ไม่ถึงสิบวิอะร้อนมาก
ใช่
ลงมาสิ
โอมาม่าสุกแล้ว
อยากไปแช่ลงสามสิบหกองศา ถ้ามันจะร้อน
ถอดไหม ถอดไหม
ไม่แช่ขา
เหรอ ก็ลองแช่ดูก็ได้ แต่ ร้อนไหม
มา สามสิบสามสิบวินะ หนึ่ง สอง สาม
สามสี่
สี่
<laughs> แค่นี้ก็ร้อนแย่แล้วใช่ไหม
ถามพี่ก็
นู่นเราคิดดูดีตรงนั้นเป็นหม้อต้มเลยอ่ะเหมือน
นาดิ
เหมือนนรกเลยดูสิควันฟุ้งเลย
ตกกระโปรงเปื้อนเกงหมดแล้วน่ะ
ร้อนจัด
เหมือนไปทางเองทารกทารก
จริงนะจ๊ะ อันนี้แสดงว่าร้อนจัดเดือดจัด นี่
แปดสิบองศา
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 เออ
ห้ามคุณเดิน
ทำไมมันถึงร้อนขนาดเนี้ยอ่านประวัติซินาวา
ยังไงแม่
หืม
แล้วแล้วแล้วดูข้างล่างก่อน
เอาสิบนาทีมา เอามานี่มา
ไป ไป
แล้วแล้วดูข้างล่างดิน
เอา เอาถ่ายรูปหน่อย ถ่าย นะ อ่ะนาดิน หันหน้ามา
อืม
มองหาแม่
อืม
เอามองมองมองเนี่ย
อืมอ่ะแป๊บหนึ่งนะ
โอเคไหม จับเวลา มันเป็นน้ำร้อนไงลูกโอเคป่ะสี่สิบเจ็ด อ่ะใครจะทำ ฮะ ทำใช่ไหม โอเค เอาขึ้นมาอยากทำ อ่ะ
สุกแล้วเหรอ
ยังอ่ะทำ อยากทำไง
อะไรนะคิดว่ามันสุกแล้ว
ประเด็นคืออยากทำ ประเด็นคืออยากทำไง
เอาค้างไว้เป็นก็ได้พ่อ
เออ
เอาขึ้นไปอีก เออ โอเค
อ่ะ
เอานอนไว้โอเค ปล่อย คนอื่นเขาจะทำมั่งอ่ะต่อไปใคร
นาว่า
ต่อไปนาดินเหรอ ทำไหวไหมไม่ไหวใช่ไหมอานาวาทำ อ่ะทำเองเชิญ
นาดินรอกินอย่างเดียว
นั่น
โอ้ยเกือบไข่แตก
ยังไม่เท่าไรเลย
เขาให้เราเอาไข่ขึ้นมาเองเหรอ
ใช่ค่ะใช่
ไข่ที่เขาขายร้านสวัสดิการนะครับ
อ๋ออ๋อ
เอาวางไว้ตรงนั้นก็ได้อ่ะจับเวลา
แล้วแม่ไปทำอะไร
ลงไปข้างล่างก่อนแล้วขึ้นมาเอาพอดีเลยไปไปนั่งพักก่อนข้างล่าง ลงไปข้างล่างนะโอเค
ไม่ใช่ว่าไข่ดำเหรอ
แล้วลงไปข้างล่างแล้วก็เดินขึ้นมาเอา
แปดสิบองศายังเท่าไหร่ไม่ไม่ใช่ว่าไข่ดำ
อนาวินไม่ต้องไปนะวาจะไปคนเดียว
เอาเดินจริงเหรอ เดินจริงเหรอเชื่อเหรอวู้ คนอะไรเชื่อพ่อ
มานี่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 
พ่อยังไม่น่าเชื่อถืออยู่เนี่ย ไป จะไปไหน
เดี๋ยวยังลูกยัง
พ่อแกล้งเฉย
ธรรมชาติสร้างสรรค์จริงๆนะร้อนได้ไง
ๆเราต้องคิดหน่อยดิ ว่าพ่อพูดเล่นพูดจริงอะ เข้าใจไหม
แล้วมันเหลือ
ยังไม่รู้จักพ่อเลยเนี่ย
อันนี้แปดสิบองศา
น่าจะเกิน
ตอนนี้เหลือหนึ่งนาทีสามเจ็ด
อืม
คนหนูเหลือหนึ่งนาที
แช่เท้าเฉยๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่เหมือนใครลูกอ่ะดีกว่า ดิบดิบอยู่ดิบอยู่
เนี่ยลอง
คนต่อเลย
ลองของเรา
ควันร้อน
เอาเอาเอาฟองเดียวกันก่อนเดี๋ยวเพื่อนน้องจะได้เอาลงเพิ่ม
ออนเซ็น
ไม่เอา
อืม
ก็ทำไม
เดี๋ยวไข่สุก
อร่อยอร่อย
เอาไข่พ่อ ทุกคนน่าจะ
ไม่ออก โห
เรากินไข่อร่อย
ป้าวันนี้ไข่ตั้งแต่เช้าแล้วพี่แกะ
ไม่เอาเลยละ
เล่นเลย
น้ำเดือดดีจัง
แล้วไข่ฉันเน่า ไปกินไข่เน่า
ว่าอืม
ไม่เป็นไรอ่ะ
ยังอีกสามนาทีครบสิบนาที
เหลือไข่กี่ฟอง
พรุ่งนี้เจ็ดนาทีแล้ว
เนี่ยเหลือฟองนึงที่ลงไปให้พ่อยังไม่ได้กินค่ะพ่อหนูจะกินก็เอา กินได้ไหม อย่าเพิ่งเอาลงมากินข้างล่างมา
อืม
พี่บีเก็บไปให้พ่อรันกับแม่เล็กคนละฟอง
เนี่ย
อืม
มาเร็ว
เอาขึ้นมาเร็ว
เอาขึ้นมาที่ลานก่อนขึ้นมาที่ลานก่อน
โป่งน้ำร้อนโป่งน้ำร้อน
ขึ้นมาทีละอัน
เราว่าเอามันเอากลับ
เอามาเช็คดู
โป่งน้ำร้อนเนี่ยแม่จะทำคลิปกันเลยสั้นดี
มาเร็วมาลวกไข่มาลวกไข่ นี่
โอ้ย
เอามา
ฮะ
ทำอะไรวะวะ
นี่นี่ให้ให้อาบน้ำเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาอันเดียวก่อน
อุ้ยเดี๋ยวไข่แตกเลย
มันแตกแล้วเนี่ยใบเนี้ยมันแตกเลย
ยังไม่ได้อะ
อุ้ยสุกแล้วคุณว่าเอ๋ย
ร้อนไหม
ครับเจอกันพรุ่งนี้
อุ้ยร้อนดิ
โอ้
ไฟหนึ่งอ่ะพ่อ
มันแตกดิ
มีแตกฟองหนึ่งอ่ะ
โอ้
ว้าว เลย
my god เอาลงอีกรอบหนึ่ง
เอาลงไป มันไม่ยากหรอก
ยังไม่เสร็จยังไม่ได้
เอาลงไปลงไปแล้ว
เอาน้ำไหนไหนล้างดีเนี่ย
เอาไปเอามาเอาตะกร้ามา
เดี๋ยวปั่นรถ
เอาใส่เอามา
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
ไข่แตก ยังไม่ทันไรไข่แตกซะละ
ใช่เหรอ
มาอีกพักหนึ่งอะ
ไข่แตกสุกเกิน
อร่อยห่อ อร่อยนะ ออนเซ็นอะ ไข่ออนเซ็นของแท้ นี่
อืมถ่ายดิ
อืม
อืมต้องอีกห้านาทีอ่ะ
อืม อีกประมาณห้านาทีอะเนาะ
หนูช่ำชองแล้วเหรอ เออเออ
อืมไม่เป็นไร
กินไม่อร่อยแน่นอน
ปาดลง เขามีก๊อกน้ำอยู่ไหม
ไม่มี
ไม่มี
ลงไปล้างมือน่ะตรงข้างล่าง
อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเช็ดออกก่อน เดี๋ยวจะเปื้อน
ต้องพูดแบบนี้เนาะลูกเนี่ย
อืม
วิดีโอก็ได้
ต้มไข่กัน
ตอนนี้นะครับเราก็ มาอุ่นไข่กันนะครับ
มีคนใจกล้ามากเลย
มองไหม
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงขอถ่ายรูปก่อน
ถือหน่อย
พ่อจะกินแล้วใช่ไหม
จะกินให้ดู
ไหนดูสิ
พ่อจะปอกให้นะ
ไข่ยี่สิบนาทีนี่จะเป็นยังไง
จริง
ถือไว้ถือไว้
พ่อ พ่อจริง พ่อ จริงปอกแบบนี้ก็ได้
พ่ออย่าทำปากจู
พ่อจริงปอกตรงหน้าผากก็ได้
โอ้ โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยว อาจิ้มเข้าไป เรียเป็นอะไรเลย
ไม่ว่าไข่ธรรมชาติกว่า ธรรมชาติ
เอาวะปุ๊บ
อือหือ อือหือ
อดิน
เป็นยังไง
ระวังระวัง
เป็นยังไง โอ้โห โอ้โห ดูดิ
เอาสิดีมาก
พ่อดูดไข่หน่อย
อืม เอา
เย็นขึ้นหัวใจ
เย็นเนาะ
เอ้ยร้อน เย็นกันเป็นร้อน
เย็น เย็นกลายเป็นร้อน ร้อนกลายเป็นเย็น นี่ นี่เราสรุปว่าเราจะมาสัมผัสอากาศอะไร
อากาศ อากาศ อากาศ
ต้องจับนะ
อากาศเลน
อากาศเล่นเหรอ พ่อ แล้วพี่บอกว่าเราจะมาสัมสัมผัสอากาศอะไร อากาศเลน เพราะว่าร้อนบวกเย็นกลายเป็นเลน
เออว่ะใช่
พ่อเข้าใจไหม
สับใหม่ด้วยว่ะ
ศัพท์ใหม่ ร้อนกับเย็นบวกกันเป็นเรนนะคะ เรนนะคะ
เลน
สุดยอด
เดี๋ยว
เลนโกคุ
พอแล้วนะ พอยัง
เฮ้ยร้อนเหมือนเรนโกคุเลยเนาะ
ใช่
ใช่ไหม แต่เรนโกเรนโกคุเป็นไง
เลนโกคุกันโดนัทไปแล้ว
เป็นโดนัทเหรอ โอเค
โดนัทยังมีรู้
แล้วอยู่
จะมี
ปิดจ็อบนะปิดจ็อบไหม
ปิดจ๊อบปิดจ๊อบปิดจ๊อบ
อ่ะปิดจ็อบ
กินไข่ซดไข่นาวินซดไข่ซดไข่ซดไข่เสร็จก็เอามือปิด
ไม่หมด
ปิดจ็อบปึ๊บ
พ่อ
โอเคพอแล้ว
หวานแดงตกตรงหน้าผากก็ได้
ปิดจ๊อบให้หน่อยสิ
ปิดจ็อบหน่อย
ปิดจ๊อบหน่อย
ปิดจ็อบหน่อย
ปิดจ๊อบไข่ออนเซนนะคะ บ๊ายบาย